ลองดูครูบอกให้หัวเราะ พวกเราจะหัวเราะไม่มีเหตุผลกัน โอเคไหมครูไปสอนนะทุกห้องมันจะมีประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ที่แบบ อะไรอ่ะหัวเราะไม่มีเหตุผลนะ มันจะมีหน้า attitude แบบนี้ออกมานะคะ คือแบบ คือครูอยากให้พวกเราเป็นคนฉลาดใช้ชีวิตนิดนึง คืออย่าตั้งข้อแม้กับความสุขอะไรมากมายเลย ถูกไหมฮะ ลองคิดถึงสภาพสิ คนบางคนนะ พอแบบเห็นเพื่อนนั่งเศร้าๆอยู่เดินเข้าไป มึงเป็นไรเศร้า ไอ้คนนี้นั่งหน้าเศร้าอยู่ มึงเป็นไรเศร้า ไอ้เพื่อนหันมาตอบ ไม่รู้ว่ะ อยู่ดีๆกูก็เศร้า พอได้ยินปุ๊บ กูเข้าใจ ที่เศร้าไม่มีเหตุผลนี่เข้าใจง่ายใช่ พอเห็นคนเขาหัวเราะไม่มีเหตุผล มึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าปะเนี่ย ลองให้ชีวิตตัวเองฉลาดใช้ชีวิตดู ลองลองมีความสุขแบบไม่ต้องมี condition อะโอเคไหมฮะ ครูเงาะจะขอให้พวกเรา พอครูเงาะนับหนึ่งสองสามขอหัวเราะเอิกอาร์ก ยกมือของเราของสองข้างขึ้นมา พร้อม ห้า สี่ สาม สอง หัวเราะไม่มีเหตุผลค่ะ ไป โอเค and cut ค่ะ ปรบมือให้ตัวเองก่อนอันดับแรก หันไปปรบมือให้กับเพื่อนนะคะ ขอบคุณที่เขาร่วมเอิร์กอาร์กไปกับเรานะคะ ไม่ให้เรารู้สึกเสดิร์ดนะคะ พอเวลาที่เราหัวเราะ มีใครไหมหัวเราะอยู่แล้วแบบ <laughs> นี่กู <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ เพราะกฎ psychophysical คือคุณไม่สามารถเศร้าได้ในกายที่เบิกบานนะ ฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยเรากู้เราได้คือ รักษา state รักษาสภาวะของตัวเองให้ได้